สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เจอกันวันเสาร์ที่ 19 มิถุนายน 2564 ครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูตามภาพเลยแล้วกันนะครับ มันมีหนังสือจากกระทรวงมหาดไทยลงนามโดยปลัดกระทรวงมหาดไทย ส่งถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศเพื่อขอสนับสนุนวัคซีนโควิด ให้กับบริษัทจำกัดมหาชนแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมีการอ้างในหนังสือ ว่าจะต้องเอาไปฉีดวัคซีนให้กับพนักงานที่อยู่ในสังกัดบริษัททั่วประเทศใน 40,000 กว่าคน แล้วก็อ้างว่าสบคเล็งเห็นว่า บริษัทนี้นะครับ เป็น เหมือนกับเป็นฟันเฟืองนะครับ มีกลไกในเรื่องของ เศรษฐกิจของประเทศนะครับ ก็เลยต้องให้การช่วยเหลือ รวมถึงได้รับการขอสนับสนุนวัคซีนจากกระทรวงสาธารณสุขเพิ่มด้วย ถ้าข่าวนี้เป็นจริงท่านผู้ชมยอมไหมครับ ยอมหรือไม่ยอมครับ นี่คือบริษัทจำกัดมหาชนขอสนับสนุน ในรายจังหวัด และจังหวัดอื่นๆเนี่ยเขาก็จัดสรรวัคซีนตามความเสี่ยงอยู่แล้วครับ เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยก็จัดกันไป เมื่อวานนี้ผมก็เพิ่งจะทำคลิปลง เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวผมอาจจะเห็นแก่ตัวนะครับ ผมรอคอยการฉีดวัคซีนอย่างยาวนาน ไม่เคยต่อต้านเรื่องวัคซีนโควิดเลย แต่ถ้ามาเจอกรณีแบบนี้ แล้วถ้าหากว่าเป็นเรื่องจริงบอกได้คำเดียวว่า อะไรดี บัดซบจริงๆเลยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ตามเรื่องนี้ต่อกำลังแชร์กันว่อนในโลกออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับหนังสือจากกระทรวงมหาดไทยฉบับนี้ จริงเท็จประการใดรอกระทรวงมหาดไทยออกมาตอบแล้วกัน สวัสดีครับ